Believe the time is always forever and I always be here.
สวัสดี ไปด้วยนะครับ วันนี้จะ มาสอนการลง mod GTA San Andreas นะ นี่จะมาสอนการลง mod mod ไฟกระพริบ ไฟใต้ท้องนะ ไว้เล่นในเกม gta นะ แรกเลย ไปหา mod มานะไปหาโหลดมาที่ไหนก็ได้ คือ mod ผมนะมีประมาณหมื่น mod นะเยอะมากนะ ซ่อนอยู่ในนี้อีกเยอะ จะลงเอา mod ไอเดียจะไฟออกท่อก็มีนะ แต่เราไม่ลงเราจะลงไฟกระพริบเองละ ที่ลงก็ง่ายๆเลยนะ ตามหลักสูตรเลยเดี๋ยวมาอีกออเดอร์นึง ไปที่เกมนะ เกมกูมีสองเกมกูมีเยอะกูไม่ลงหนักเครื่อง นี่นะง่ายๆเลยนะนี่กูกูลากมาเลยปุ๊บ ปุ๊บ นี่ อ้าว ไอ้เหี้ย backup หาย เดี๋ยวนะ ไอ้ลากมามันก็ลากมาจริงเลย เดี๋ยว เดี๋ยวกด อยู่กระบวนกู ดู อ่าโอเค backup มาแล้วเออเอาใหม่เลยเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคโอ้แย่แย่ เป็นสอนวิธีการลง ลงแบบง่ายๆเลย copy ดีกว่าเว้ย นี่นะ copy วางนะปุ๊บ นี่ yes นี่เราทับแม่งไปหมดทุกอย่างเลย เยี่ยมไปเลยนะ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะอันนี้มัดไปกับผิด เดี๋ยวให้มันรันกันเดี๋ยวนะกดกด install mode ปุ๊บ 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 โอเค นะ อ่ะมาต่ออีก เอ่อทีนี้จะลงหมด ไปใต้ท้องนะ เดี๋ยวกูหาคนหมดกูมันเยอะอยู่เลย ไปใต้ท้องนะ ตัวนี้ไม่ใช่นะ นี่เจอแล้ว ง่ายๆเลยนะมีออนหมดนะแต่งานเด็ด อันนี้ไม่ต้อง ยุ่งยากอะไรลงไปเลยนี่แต่มันคลิกนะ คลิกเข้าไปเลยนะเนี่ย นี่ แล้วก็เลือก เกมเกมคุณอยู่ไหนนะ ที่สตอไปเลยง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในเกมกันนะ อ่าก็ มาอยู่ในฐานของมาเฟียนะในเกม gta taro ในเซิร์ฟของ taro นะ เกียร์ลงไปสองวันไป สอนไปตอนกันชาย เดี๋ยวรถมาคันหนึ่ง นะ ไฟเมื่อกี้ที่เราลงไฟกระพริบนี้ กด เอฟ สิบสอง นะนี่ เอฟ สิบสอง จะเปิดเปิดแบบนี้ ถ้าจะเปลี่ยน เวลามันก็พิมพ์กด เอฟ สิบเอ็ด นะ เอฟ สิบเอ็ด แล้วเลือก มันจะลงรถ ลงรถแล้วก็ขึ้นรถนะ กด เอฟ สิบเอ็ด ก็ปิดไป นี่ มันจะกระพริบ นะ อีก mod หนึ่ง อีก mod หนึ่ง mod เมื่อกี้นะที่ลงไปด้วยแล้วนะคือ mod ไฟใต้ท้องนะวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะกด กดไม่ต้องกด เอฟ หก นะกดทับไปเลยว่า นีออน
เหลือมา ในขับรถไปเลย
อะไรครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะ โอ้ย อ่ะเอาใหม่นะ เมื่อกี้ไอ้คนเข้ามาตกใจอ่ะเอาใหม่ เปิดเลย ไอ้นีออน นี่นี่นะพอเราเปิดนีออนแล้วมันจะเป็นสีฟ้า เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะ มันมีประมาณแปดสีในที่นี้จะยกตัวอย่างสองสีก็แล้วกันจะมีจำ ชื่อสีไม่ได้นะก็จำได้อยู่สองสีนะ นีออน E R E E N นี่นะสีเขียวกรีนนั่นเองนะ มันจะมีสีชมพูสีอะไรหลายๆอย่างเดียว สีชมพูจำไม่ค่อยได้หรอก แบบนี้ โอ้โอ้กูรู้แล้ว อ่ะอีกทีหนึ่งก็ ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องกด เอฟ หก อย่างนี้นะไม่ต้องพิมพ์ไปเลยนะ Neon P I N K นี่นะก็เป็นสีชมพูอย่างนี้นะ เราได้รถที่สวยๆแบบนี้แล้วเรา สามารถเอาไปแข่งดริฟกับคนอื่นได้เลยนะเดี๋ยวง่ายๆเลยโอ้โหแหลกครับหลุดออกจากเซิร์ฟเลยครับอืม อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็จบให้แบบห่วยแตกแบบนี้แล้วกันนะ คือ เมื่อกี้นี่นี่นี่เน็ตหลุดครับ แย่ๆนะอืมโอเค สำหรับ ใครที่อยากได้ mod ก็ติดต่อมาได้นะ Facebook facebook dot com
ก็ได้เงินซื้อแล้ว